สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับไอ้เซียงหมูชาแนลอีกแล้ว มื้อนี้เฒ่าแม่มากินข้าวนำ มาพี่น้องมากินแกงเห็ดแกงเห็ดรวมเฮ็ดหยังแหน่วะแม่ หลายเห็ดแล้วเนาะ
มีทุกอย่างเห็ดละโงก เห็ดเพิง เห็ดแดงเห็ดขาวมีเบิด
ส่งอยากอายกล้องอยู่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งทางนั้นนั่นเดี๋ยวเบิ่งทางนั้น
กูเว้าบ่ถูกแม่กูเว้าบ่เป็น
<laughs> มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินข้าวกับแกงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยอร่อยอร่อย
อืม ครับครับ อืมพ่อ นี่คนเห็ดผึ่งก่อน
เพิ่งเนี่ย
หึ
เพิ่งเนี่ย
เห็ดผึ่งแง่มาทำไมน้องพูดจังอ่ะ มันนี่หยุดพี่น้องไม่ได้ไปเฮ็ดงาน แล้วสิพายายไปหาเลาะเบิ่งหาเลาะหาเห็ดละโงกเลาะมึงอยู่ มีบ่ หาเจ้าบ่ ฝนบ่ตกเลยมื้อนี้พี่น้อง แดดกำลังออก อันนี้เห็ดขมยูคาบ่เนี่ย อืม ขมลำ
เพิ่งดังแงก็ขมกัน
ตำกับแจ่วบองพี่น้องเข้ากันดีขนาด ถึงบ่
เอาช้อนจากถ้วยนั่น ไว้หน้านี่มันคุยลาบเนี่ยบ่
เทื่อแรกนั่นน่ะ อาจจะมีเทื่อต่อไป <laughs> ดอกไง อืม เนื้อน่ะยังกินง่ามกันพี่น้อง กินแกงเห็ด ไปก่อนรถไฟ
มันอีหน่อย
อันนี้ผักอีตู่พี่น้องหอมหอม อืม ขายเห็ดละโงก เอ้าเฮียจ้ะ แม่กับลูกคนละสีกัน <laughs> ยายเห็นเบียกแลตากแต่แดด บางสีกันนะบ่นะ <laughs> แล้วเห็นของบ่ตากบ่ค่อยเห็นหุ่งบ่ดิ
เห็ดเนาะอันก็เสีย
ไอ้ตอนนี้จอยกำลังมา
นี่ก็
บ่รู้ว่า สิมาหับย่าไปหาหมอหรือว่าสิมาหับไปอยู่นำ เอาเฮ็ดอั่น เห็ดปวกมาฝากอยู่ ไอ้มื้อแลงอีกกี้ตำแจ่วแม่นะ ดอกบักแง่ง
อย่าใส่ อย่าใส่บักพริกหลายเด้อ มันหวานหวาน มันพาขี่รถไปเก็บเห็ดปวกจะเข้า
ทางไหน
ป่าสักไหมทางโค้งมันยังเข็มนะ
หมองบ่ให้เฮา
หืมของของป่าสัก ไม่ป่าสักไหม
อ๋อเก็บทางบ้านซักพี่
อืม
เห็นยัง
เห็ดปวกนะ
เอาเบิ่งเอาไปเบิ่งเด้อ ซัวเย่ไปเอาก้อยมา ไปได้ฮอดสามโคกพุ่น
กูย่านฝนมากกูย่านที่จะเก็บปืนกูบ่ทัน
แล้วพาไปมันเปียกกันเก็บเพื่อแล้วกัน
ลงลึกทั้งหลังข้าว
ดูอันนั้นแมวอยู่
เพชรครัววะ
อืม ปิดเปิดเลยกับขวา หลังข้าวสังเสีย
น้องแมวเลยมั้ย
ลูกแมวเลย
จากนั้นกับเนี่ย
ว่าสิเห็นอยู่ว่าหันว่าสิถามเจ้าเจ้าอยู่ว่า ตากไปน่ะแรงขัว
มันมาเลี้ยงแล้วก็มาเว้นเนาะ มาเลี้ยงเขาก็มาตัว
แรงบ่มีเวลาเห็นละ
อืม
หัวพริกแห้ง ดำเป็นพริกผงพี่น้อง เอาใส่ก้อยใส่ลาบ ตำแจ่วเฮียนถ้าเฮียนนี่กินแจ่วดี มันสุดน้ำปลาคนแจ่วบีบมะนาวใส่ก็ซื้อก็เป็นแจ่ว มันไม่แจ่วกินเขาบ่เป็น มันสุกบ่ล่ะเบิ่งดีๆนะ แถวข้างหน้าก็บ่มีแถวข้างหน้ายังเล่มเดียว ไปตามอายุขัยแล้ว ลองก็บ่ขมแรงเนาะ แต่ก็ขมอยู่
ดอกนึงบ่ได้ต้มนะ
ธรรมดา อืม
ดอกเก็บมาว่านบ่ได้ต้มแกงใช่เลย สองดอก ต้มแช่ตู้เย็นไว้นั้นบ่ขมหรอก
อิ่มแล้วพี่น้อง อ่ะทำแม่เราค่อยกิน ว่าไม่เฮ็ดดอกนี่บ่บัดนี้ขมแห้งบัดนี้
มา
แม่แท้เอ้ยขมอยู่เฟียน
บอกกันไง
อืม หายก็บี บียังหวานอยู่
บีขมขมหวานหวานนะบี
อันนี้ขมอำลำเลย อ่ะพี่น้องมื้อนี้คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสี่ยงหมูด้วยพี่น้อง คลิปต่อไปมีโอกาสเดี๋ยวเอาอีแม่เรามานั่งกินเป็นหมู่อีกเนาะ มื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ